กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับผม ขอเชิญการจุดบั้งไฟขอฝนของชุมชนบ้านนาผายนะครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 รายการบั้งไฟ มีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 ครับ นครเสียมทองครับ บั้งที่ 2 ก้องฟ้า บั้งที่ 3 หนุ่ม กทม. นะครับ บั้งที่ 4 ส.แท็กเตอร์ 5 จ.เจริญสุข 6 ท้าวผาแดงบวกเสี่ยยันสั่งลุยครับ บั้งที่ 7 นะครับ พญายอ 168 บั้งที่ 8 ฟ้าหลังฝน บั้งที่ 9 เจ๊ป๊อบคนสวยครับ บั้งที่ 10 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 11 ทรัพย์สุวรรณ 12 ลูกชายหล้า 13 สตาร์บอย 14 ขวัญใจชาวานนะครับ 15 นครโนนลังบวกนครบัวงามครับ บั้งที่ 16 บุญผลานะครับ 17 เขยวังหิน 18 1 ใน 100 ครับ 19 เสี่ยยันสั่งลุย 20 เสี่ยตาลนะครับผม 21 เทพกินะครับผม ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกบ่าวดอกคูณนะครับผม มีค่าเข้าชม 300 เพียงๆ นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ส่วนมัดเดาทางสูงลุงหลอดก็มีให้เหมือนเช่นเคยครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้น <coughs> ขออภัยครับ บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม มีนครเสียมทองนะครับ เจ๊ป้อมคนสวย ทรัพย์สุวรรณนะครับ บุญผลา แล้วก็เขยวังหินนะครับผม ผู้ใดมีมัดเดาเหนือจากลุงหลอดกะบอกพี่แจ้งน้องแน่ละกันนะครับผม ใต้คลิปนะครับผม ส่วนลุงหลอด FC กะมีอยู่ห้ามัดเดานำกันนะครับผม ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆ นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ